สวัสดีค่ะทุกคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าทำไม ไม่เข้าใจทำไมต้องพรากลูกพรากแม่เขาทำไมไม่รับเลี้ยงแม่เขาด้วยถ้าเป็นเราคนมาพรากลูกเราไปเราจะเสียใจขนาดไหนค่ะเข้าใจนะคะสำหรับ ข้อความนี้ค่ะก็คืออธิบายให้ฟังแบบนี้แล้วกันค่ะจริงๆอ่ะไม่อยากจะพรากลูกพรากแม่เขาเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าด้วยที่กำลังของเราค่ะทุกคนเลี้ยงไหวไหมคะทุกคนอย่างเงี้ยเราอ่ะไม่ถ้าเราไม่มีแมวเลยสักตัวในบ้านเราก็อาจจะมีกำลังเพียงพอที่จะรับเลี้ยงน้องใช่ไหมคะแต่คือเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะด้วยหน้าที่การงานแล้วก็ภาวะ เขาเรียกอะไรล่ะมี ภาวะสุขภาพร่างกายค่ะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะต้องไปรักษาต้องไปหาหมอเกือบทุกอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเนาะก็คือนี่แหละค่ะคือภาระหน้าที่ที่ตัวเองคือมีอยู่เป็นอยู่แต่นี่คือเป็นการช่วยเหลือน้องเบื้องต้นค่ะซึ่งตอนนี้น้องได้บ้านแล้วคนหนึ่งซึ่งแม่แพนด้าน่ะคัดออกมาแล้วคนหนึ่งกะเพราค่ะก็คืออยู่บ้านแม่แพนด้าแล้วแล้วส่วนน้องตัวที่เหลือ3คนแม่ก็โพสหาบ้านให้น้องอยู่ค่ะก็คือมีคนจะขอรับน้องไปดูแลตอนนี้แม่แพนด้าก็กำลังจะคัดบ้านให้น้องอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะส่วนแม่เหมียวนะคะหลังจากที่ลูกนางได้บ้านกันหมดแล้วแม่แพนด้าจะเป็นคนเลี้ยงน้องเองแม่เองแล้วก็พาแม่เหมียวไปทำหมันให้ไวที่สุดนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนในเมื่อเราช่วยน้องแล้วเราจะช่วยน้องให้เต็มที่อยากให้เพื่อนๆน่ะเข้าใจด้วยละกันบางคนน่ะไม่เข้าใจก็จะมาอย่างนี้ค่ะบางทีเราก็มีความทุกข์นะคะกับบางทีคอมเมนต์น่ะบางทีก็ไม่อยากจะอ่านแต่คอมเมนต์บางคนน่ะเขาเข้าใจก็ดีค่ะเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าโอเคแม่ทำถูกแล้วที่ทยอยน้องออกหรือเดี๋ยวพาแม่เขาไปทำหมันเพราะว่าแมวเดี๋ยวนางโตเดี๋ยวนางก็ไปคนละทิศละทางอันนี้จากประสบการณ์ของคนเลี้ยงแมวเขาจะรู้ค่ะว่าแมวเขาจะรักลูกแต่ตอนลูกยังเล็กแต่พอลูกโตค่ะเขาก็จะทิ้งลูกค่ะทุกคนถ้าเรายังไม่ทำหมันเขาก็จะสามารถท้องแล้วก็แพร่กระจายให้เราเดือดร้อนอีก ทุกคนเข้าใจเนาะ เข้าใจแม่แพนด้าแล้วกันวันนี้คือ แอบเครียดนะคะทุกคนบางทีไปเจอคอมเมนต์นะคะบางทีก็ไม่ได้อยากอ่านนะคะทุกคนแต่บางทีเราก็เคยอธิบายไปแล้วในไลฟ์สดบ้างใน คอมเมนต์บ้างหรือในโพสต์บ้างอ่ะเคยอธิบายไปหมดแล้วว่าเหตุผลทำไมถึงรับเลี้ยงน้องได้ไม่ทั้งหมดซึ่งเพื่อนๆที่ติดตามแต่แรกจะเข้าใจทุกคนเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะที่เอ็นดูแม่เหมียวแก๊งกะเพรานะคะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าน้องจะได้บ้านกันครบไหมนะคะทุกคนเนาะ